เชื่อไหมครับว่าในยุคที่ใครๆก็มองว่าราชวงศ์ชิงของจีนคือคนป่วยแห่งเอเชียที่โดนต่างชาติรังแกมาโดยตลอด แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่จีนลุกขึ้นมาแลกหมัดกับมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสได้อย่างดุเดือด ดุเดือดขนาดที่ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสถึงกับล้มคว่ำเพราะสงครามนี้มาแล้ว นี่คือเรื่องราวของสงครามจีนฝรั่งเศสศึกที่มีเดิมพันคือพี่น้องสองแผ่นดินอย่างเวียดนามและไต้หวันครับ เรื่องมาเริ่มที่เวียดนามครับ ตอนนั้นฝรั่งเศสอยากได้แม่น้ำแดงในเวียดนามเหนือมาก เพื่อจะเจาะเข้าหลังบ้านจีนที่อยู่ยูนนาน แต่เวียดนามเนี่ยเขาถือจีนเป็นพี่ใหญ่มาเป็นพันปี จีนก็ยอมไม่ได้สิครับ งานนี้ก็เลยมีการส่งกองทัพ และจ้างทหารรับจ้างสุดโหดอย่างกองธงดำลงไปช่วยรบ ฝรั่งเศสเห็นท่าไม่ดีเลยตัดสินใจเปิดเกมโหด เลิกตีลูกน้องแต่หันมาเล่นลูกพี่โดยตรงเลยครับ ในเดือนสิงหาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ที่ท่าเรือฝูโจว ฝรั่งเศสเปิดฉากแบบไม่ให้ตั้งตัวครับ เรือรบฝรั่งเศสที่ทันสมัยกว่ายิงถล่มกองเรือฝูเจี้ยนของจีน เละคำว่าเละเนี่ยครับคือเรื่องจริงเพราะว่าภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเรือรบจีนจมเกือบหมดทหารตายไปกว่า สามพัน นายครับพอครองทะเลได้ฝรั่งเศสก็ได้ใจหันหัวเรือไปเป้าหมายต่อไปทันทีนั่นคือเกาะยุทธศาสตร์อย่างไต้หวันกะว่าจะยึดเมืองถ่านหินและบีบให้จีนยอมแพ้ครับแต่ที่ไต้หวันเนี่ยแหละครับคือจุดเปลี่ยนเพราะจีนมีผู้ว่าการเกาะที่ชื่อว่าหลิวหมิงฉวนคนนี้เก๋าเกมมากครับฝรั่งเศสพยายามยกพลขึ้นบกที่เมืองตันซุยแต่หารู้ไม่ว่าหลิวหมิงฉวนวางกับดักรอไว้แล้วแกสั่งวางทุ่นระเบิดปิดปากแม่น้ำแล้วขุดหลุมพรางรอในในป่าชายเลนพอทหารฝรั่งเศสลุยโคลนขึ้นมาก็โดนทหารจีนซุ่มยิงระยะประชิดจนวงแตกหนีลงทะเลแทบไม่ทันครับสรุปคือฝรั่งเศสยึดได้แค่ชายเมืองจีหลงแต่บุกเข้าเกาะไม่ได้ฮะแถมทหารยังเริ่มป่วยตายด้วยโรคระบาดจากที่คิดว่าเป็นงานหมูกลายเป็นงานหินทันทีเลยครับในยกถัดไปนะฮะตัดภาพมาที่ชายแดนจีนเวียดนามในเดือนมีนาคมคศหนึ่งแปดแปดห้าฝรั่งเศสทุ่มหมดหน้าตักครับบุกยึดด่านเจิ้นหนานหวังทะลวงเข้าแผ่นดินจีนจีนส่งแม่ทัพเฒ่าอายุเจ็ดสิบปีชื่อเฟิงจื้อไฉมารับมือแต่แม่ทัพคนนี้ครับแทนที่จะนั่งสั่งการอยู่ข้างหลังปู่แกถือหอกวิ่งนำหน้าลูกชายพาทหารจีนวิ่งชาร์จใส่ฝรั่งเศสแบบไม่กลัวตายครับเจอคนจริงบวกกับภูมิประเทศภูเขาที่ฝรั่งเศสไม่ถนัดผลคือกองทัพฝรั่งเศสแตกพ่ายยับเยินข่าวนี้ดังไปถึงปารีสประชาชนฝรั่งเศสโกรธจัดเลยครับโกรธจัดถึงขนาดที่ประท้วงขับไล่รัฐบาลของจูนเฟอร์รี่จนต้องลาออกยกคณะแต่ว่ามันดูเหมือนว่าจีนจะชนะใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงก็คือเจ็บหนักทั้งคู่ครับจีนชนะบนบกแต่ทางทะเลจีนทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะเรือรบพังหมดแล้วเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ท้ายที่สุดราชสำนักชิงเลยต้องยอมเซ็นสนธิสัญญาเทียนจินยอมยกเวียดนามให้ฝรั่งเศสแลกกับการให้ฝรั่งเศสถอนทหารออกจากไต้หวันและเลิกยุ่งกับชายแดนจีนศึกนี้จีนเสียเวียดนามแต่ก็รักษาไต้หวันไว้ได้และเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้จีนรู้ตัวว่าใจสู้อย่างเดียวไม่พอฮะต้องมีเรือรบที่เทพด้วยนำไปสู่การปฏิรูปกองทัพครั้งใหญ่ในเวลาต่อมาครับถ้าเพื่อนๆเป็นฮ่องเต้ในตอนนั้นฮะจะยอมเจรจาหรือจะสู้ต่อครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ